สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผมความฝันแม่ทิพย์ครับจำได้บ่ครับงวดที่แล้วแม่ทิพย์คนฝันแม่นครับแม่เพิ่นถือเจ็ดแปดครับแม่เพิ่นถือเจ็ดแปดหลายคนอาจสิพลาดคลิปนี้ก็ได้นะครับเนาะที่แม่เพิ่นฝันว่าแม่ตานีมาบอกเลขนะครับแม่ตานีมาชี้บอกเลขในใบตองนะเลขมันขึ้นเจ็ดสามแปด เจ็ดสามแปดแม่เราก็ซื้อเจ็ดสามเจ็ดแปดเราก็ถือเจ็ดแปดครับงวดนี้ครับเพิ่นฝันล่ะครับบ่น้องว่าห้อยคือมาฝันไว้เด้จักคือกันเพิ่นว่าแต่ว่าฝันดีแฮงฝันดีแล้วก็นี่แม่เพิ่นซื้อเลขไว้แม่เพิ่นซื้อเลขไว้เพิ่นซื้อไว้สองหางก่อนก่อนฝันเด้อเพิ่นซื้อไว้เก้าสามสามกับเก้าสี่เก้า เก้าสามสามกับเก้าสี่เก้าเพิ่นซื้อไว้แต่ว่ามามื้อนี้เพิ่นบอกว่าแม่แม่เพิ่นมาเข้าฝันแม่เพิ่นมาเข้าฝันบอกเลขเพิ่นว่าสินะตัวเดียวเม็ดเดียวเลยว่าซั่นแต่แม่ตอนแรกแม่ก็บ่ฮู้ดอกว่าว่ามันมีเลขอยู่ในหั้นเพิ่นบ่ฮู้เด้ที่เพิ่นที่ที่เพิ่นฝันนั่นก็คือว่าในตู้เสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าที่เป็นของแม่เพิ่นเพิ่นก็แปลกใจว่าเอ๊ะตู้เสื้อผ้าตัวนี้คือจังบ่เคยเห็นอิหยังจักอย่างพอบัดนี้เพิ่นมาฝันเพิ่นมาฝันบอกว่าแม่เพิ่นมาหาแม่เพิ่นมาเอิ้นนางนางเพิ่นว่านางนางเพิ่นก็ว่าเสียงคุ้นๆคือเสียงแม่เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเบิ่งกึ่งหลับกึ่งตื่นเป็นแม่เพิ่นอีหลีแม่เพิ่นอันนอนอยู่โอ้ยืนยืนยืนอยู่ปลายเตียงเพิ่นว่าเอ๊ะมันแม่นฝันหรือมันแม่นแท้เพิ่นว่าจังซี่นะมันแม่นฝันหรือมันแม่นแท้พอบัดนี้เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาบอกกับแม่เพิ่นเพิ่นว่าไปจังใดมาจังใดล่ะแม่คือจังใดมาหาลูกเพิ่นว่าจังซี่อันแม่มีเรื่องสิบอกแม่มีเรื่องสิว่านเจ้าเห็นตู้เสื้อผ้าใบนั้นบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเห็นอันตื่นขึ้นมาเจ้าไปเปิดเบิ่งใต้ตู้เด้อเพิ่นว่าเจ้าไปเปิดเบิ่งใต้ตู้มันมีถุงอยู่หันใบหนึ่งเจ้าไปเปิดใต้ตู้เด้อเพิ่นว่ามันมีถุงหยังล่ะแม่เออเจ้าไปเปิดเอาเพิ่นว่าจั่งซี้เจ้าไปเปิดเอาแล้วเจ้าไปเปิดเบิ่งว่ามันมีอิหยังอยู่ในหันพอบัดนี้มันเป็นถุงอิหยังไปเปิดเอาเพิ่นว่าจั่งซี้นะแม่เพิ่นบอกว่าเออเดี๋ยวอันหลานางสิไปเบิ่งดอกว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วแม่เป็นจั่งใดแหน่เพิ่นว่าแม่ก็สบายดีบัดนี้เพิ่นก็เลยเข้าไปกอดแม่เพิ่นว่าโอ้ยแม่เอ้ยคิดฮอดหลายเพิ่นว่าคิดฮอดหลายเพิ่นก็เข้าไปกอดแม่เพิ่นเพิ่นก็เทิงน้ำตาย้อยพอบัดนี้เพิ่นก็ว่าแม่ไปก่อนเด้อว่าซั่นแม่ไปก่อนเด้อแม่เพิ่นก็หายไปเพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาว่าเอ้ย มันฝันแท้หรือฝันบ่แท้วะเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็เลย อันปลุกผัวเพิ่นเพิ่นว่าเฒ่าๆข่อยฝันเห็นแม่แหมเพิ่นว่าอีแม่มาเข้าฝันข่อยเพิ่นว่า อันเพิ่นบอกให้ไปเบิ่งอันถุงอยู่ใต้ตู้เพิ่นว่าถุงอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้า พอบัดนี้ เพิ่นบ่เชื่อเด้ตอนแรกเพิ่นบ่เชื่อผัวว่าถุงอีหยังสิมามีอยู่ใต้เสื้อผ้าก็บ่ฮู้แม่เพิ่นมาบอกเพิ่นว่าซี้นะเพิ่นก็เลยว่า ก็ลองไปเบิ่งเปียงเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยลองไปเบิ่ง แม่นอีหลีครับมันมีถุงถุงพลาสติกน้อยๆถุงพลาสติกน้อยๆถุงก๊อบแก๊บนั่นนะ แต่ว่า ข้างล่างมันผุ แต่ว่าถุงน่ะมันตกลงไปในในข้างล่าง เพิ่นก็เลยล้วงขึ้นมาเบิ่ง ในหัน มันสิมีบัตรประชาชนของแม่ มีบัตรประชาชนของแม่แล้วก็จะมี พวกบัตรต่างๆและที่สำคัญ มันมีเงินอยู่ในหันนำแต่ว่าเพิ่นเบิ่งในบัตรบัตรก็บ่มีตัวเลขอีหยังเด้คือมันลบมันเลื่อนไปเลยนะ แต่ว่าเงินน่ะ มันมีอยู่มันมีเงินอยู่ในถุงน่ะ เพิ่นก็เลยว่าบอกว่าเพิ่นเฒ่าๆมันมีมันมีอีหลีได้นี่นี่มันมีบัตรแล้วก็มีเงินอยู่ในนี่พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยลอง ลองนับเบิ่งเงิน มันมีเงินอยู่หั่น สองร้อยแปดสิบเก้าบาท สองร้อยแปดสิบเก้าบาท เงินอยู่ในถุงน่ะ แล้วก็บ่มีอิหยังก็มีแต่เอกสารแต่ว่าเอกสารนั้น ตัวเลขบ่มีเลยเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าห่วย แม่เพิ่น เอาเงินให้เพิ่นสิให้โชคบ่เพิ่นว่า เพิ่นนับเบิ่งเงินนั่นนะ มันมีเงินอยู่หั่นสองร้อยแปดสิบเก้าบาทเพิ่นว่าซี่ เพิ่นว่าจักสิแม่นบ่แม่นดอกเด้อบ่าวหนองเอ้ยว่าซั่น ลองพิจารณาเอาเพิ่นว่า แม่ก็ได้จังซี่แม่ก็เลยเอามาบอกสู่ฟังเพิ่นว่า อันสิถืกหรือบ่ถืกอันนี้อย่าว่ากันเด้แต่ว่างวดที่แล้ว บ่าวหนองก็บอกเพิ่นว่าแม่ฝันแม่นอยู่เด้ฝันเห็นแม่ตานีบอกเลขว่าซั่นก็ถือว่าฝันแม่นแต่บ่แน่ได้งวดนี้แม่เพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้ ลองครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อสองแปดเก้า เงินอยู่ในถุงที่แม่เพิ่นมาบอกว่ามันมีของอยู่ในหัน มีอีหลีเพิ่นว่าแม่นี่ขนลุกเลยเด้ ขนลุกสู้เลย เพิ่นว่าโอ้ยคือมาตรงคักตรงแน่แต่ว่าซั่น สงสัยเพิ่น เพิ่นสงสัยตู้มันผุมั้ง คิดว่าคิดว่าตู้มันจะผุ แล้ว ถุงตัวนั้นอาจอาจจะวางไว้บนบนตู้ธรรมดาแต่มันผุแล้วก็มันอาจจะตกลงไปข้างล่างแล้วก็บ่มีไผเห็น ก็อาจจะเป็นไปได้บ่าวต้องเชื่อแบบนั้นเด้ บัดนี้เพิ่นก็เลย แม่เพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นก็เลย อัน มาบอก ก็เป็นไปได้เพราะว่าเรื่องแบบนี้ บ่าวหน่องเคยเจอเด้บ่าวหน่องเคยเจอเรื่องแบบนี้ ฝันว่า ทำนองว่ามีคนมาบอกว่าของอยู่หม้องนั้นหม้องนี้บัดไปเบิ่งก็มีอีหลี นี่แหละก็เพิ่งมาเจอแม่ทิพย์นี่แหละที่เราเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องได้ฟังบ่าวหน่องยังขนลุกเลย บ่าวหน่องว่าบ่แน่แม่เราอาจสิมาให้โชคก็ได้ลองมันครับเด้อพิจารณาเบิ่งสองแปดเก้าครับผม แม่เพิ่นซื้อไว้ แม่เพิ่นซื้อไว้ก่อนหน้านี้ก็คือเก้าสี่เก้าแล้วก็เก้าสามสาม บ่าวหน่องว่าเอาคือมักเลขสามสาม บ่ฮู้กันมักว่าซั่น มัก อยากซื้อซื่อๆนี่แหละอยากซื้อทิมๆไว้ซื่อๆนี่แหละเพิ่นว่า แต่ว่าซื้อบ่หลายดอกเพิ่นว่าซื้อบ่หลายดอกถือก็ถือบ่หลายดอกเพราะว่า แม่ก็คนซื้ออยู่แต่ว่า แม่เป็นคนซื้อเลขบ่หลายเพิ่นว่าถือเจ็ดแปดว่าหั่นก็ถือว่าดีใจแล้วล่ะระหว่างสินะอ่ะลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เม็ดเดียวตัวเดียวครับฝันแม่ทิพย์ครับสองแปดเก้าครับ ฝันว่าแม่เพิ่นมาบอกเลขครับผมงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดจังใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับส่วนสิมักหรือบ่มัก ก็พิจารณาเอา ผู้ใดมักก็เข้ามาฟังผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ครับบ่าวหน่องบ่ได้ว่าบ่าวหน่องบ่ได้บังคับเนาะครับเนาะจังใดงวดนี้ วันที่หนึ่งเมษายน เฮามารับโชคไปนำกัน ก็หวังว่างวดนี้เฮาสิได้รับโชคไปนำกันคือเก่า บ่าวหน่องก็หวังว่าทุกคนก็สิได้รับโชคคือเก่า งวดนี้เป็นจังไดเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอา ความฝันมาเว้าสู่ฟัง แล้วก็ เลขหลายๆคนที่เพิ่นให้มาต่องวดแล้วก็สิขอก็สิไปซื้อรถ สิไปซื้อรถดำให้ใครเนาะบอกเพิ่นไว้ว่า คันบอก ได้โชคบอกเลขถูกได้โชคเดี๋ยวสิไปซื้อ รถดำคันใหญ่ให้ ก็เดี๋ยวจังมาไหว้ขอต่องวดไอ้ไข่อีกเทื่อนึงนะครับเนาะอย่างไรก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สุคนก็บ่าวหน่องก็ขอให้ทุกคน สมหวังทุกประการสวัสดีครับ